มีคลิปคลิปหนึ่งเป็นสามหนุ่มเมาแอ๋มาเลยไปเฉี่ยวชนเข้ากับรถของไรเดอร์นะคะทีนี้พลเมืองดีเขาเห็นเขาก็ตามไล่ไปปรากฏว่าสามหนุ่มนี้นะเปิดกระจกมาแล้วก็โชว์บอกว่าซดเบียร์โชว์
ค่ะ โอ้โฮ
บอกว่ารู้จักคนดังคนใหญ่โตในจังหวัดด้วย
นั่นไง
ดูคลิปหน่อยค่ะ
พี่ขวางทางไว้ก่อนนะครับเขาชนแล้วหนีพี่คันนี้ครับเขาชนแล้วหนีครับพี่ขวางทางไว้ก่อนนะครับ ไม่พี่
ถ่ายทะเบียนไปแล้ว
ผมถ่ายแล้วครับพี่ไม่เขารออย่างนั้นครับพี่
ด้วยกูนอน
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
พูดเยอะ
พี่ขวางทางไว้ก่อนนะครับตำรวจกำลังมาพี่
จะจบไหม
ไม่พี่ตำรวจกำลังมาครับ
มาเลย
โอเคครับ
เอ็นดูอ่ะกลัวก็กลัวแบบถอยหลังเลยอ่ะถ่ายคลิปนะแต่ก็ต้องดูความปลอดภัยของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าแต่เฮียหมาน้อยนี่นี่ใครนะคะนี่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้เพราะว่ารถยนต์คันนี้ค่ะชนแล้วหนีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบหกสิงหาคมบริเวณแยกซอยกำนันรถยนต์สีดำคันนี้ค่ะชนกับรถของไรเดอร์
แล้วหนีพี่ ไม่แล้วพี่ทำไมไม่จอดเขาตำรวจกำลังมาพี่ แล้วพี่หนีทำไมครับ ชนแล้วหนีครับพี่ พี่ช่วยด้วยครับพี่เขาชนแล้วหนีครับ
อ่านี่ภาพในระหว่างที่เกิดเหตุ
ไม่พี่ตำรวจกำลังมาครับนี่
นี่แล้วก็กวาดเข้าไปแบบนี้นะคะตอนที่ติดสัญญาณไฟแดงอยู่แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
อืม
พลเมืองดีเล่าแบบนี้ขี่รถตามอยู่นาน
ค่ะ
ไปถึงสามแยกไฟแดงตลาดเมืองทองเจริญศรีเคาะกระจกรถบอกกลับไปดูคนเจ็บหน่อยค่ะคุณนาชนคนเออกลับไปดูคนเจ็บหน่อย
อืมไม่รู้ตัวด้วยนะเนี่ย
ทีนี้คนขับพร้อมกับเพื่อนรวมสามคนยกกระป๋องเบียร์ขึ้นมา
ซดโชว์
ซดโชว์
โอ้โฮ แบบนี้ก็ได้เหรอ
เบียดรถเขาล้มด้วยขับหนีด้วยอ้าวคราวนี้กลายเป็นว่าฉันไม่ใช่พลเมืองดีแล้วค่ะ
อื้อฮือ ค่ะ
ฉันก็เป็นผู้ประสบเหตุคนหนึ่งเหมือนกันอ่าเขาก็เลยติดใจเรื่องนี้นะคะแล้วก็ตามไปถ่ายคลิปเอาไว้คนขับบอกว่ารู้จักกับคนมีชื่อเสียงในจังหวัด เฮียหมาน้อยเออไม่รู้เหมือนกันเฮียหมาน้อยคือใครฟังเสียงพลเมืองดีหน่อยค่ะ
ค่ะ
เขาจะลงมาทำร้ายร่างกายผมนะครับ แต่ผมถอยออกพอดีครับพี่ผมบอกผมถ่ายคลิปนะพี่พี่อย่าเข้ามานะ มันเขาจะเข้ามาทำร้ายร่างกายผมนะครับ ผมก็ นั่นนะครับพี่ตามคลิปแล้วครับ
เขามีการกล่าวอ้างอะไรไหม
กล่าวอ้างชื่อผู้ใหญ่ครับพี่
เป็นคนมีชื่อเสียงที่อุดรนี่เหรอ
ใช่ครับพี่เขาอ้างมาครับ แต่ว่าก็ก็คุยกับแกแล้วครับ ให้รุ่นพี่คุยให้ครับก็แกก็ว่าไม่รู้จักครับ
โอ้ยเหลืออยู่กี่คนเนาะคนดีคนกล้าแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนคนที่ถูกชนคือนายกิติคุณอายุสามสิบหกปีค่ะก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองอุดรธานีนะคะแต่ว่ามันยังไม่มีความคืบหน้าอะไรส่วนตัวเขาเนี่ยบาดเจ็บฟกช้ำตามเนื้อตามตัวค่ะอยากจะให้กลับมารับผิดชอบนะคะเพราะว่าเขาก็เจ็บตัวต้องพักงานไปรายได้ก็หายไปประมาณแปดร้อยบาทนะคะฟังเสียงผู้บาดเจ็บค่ะ
อยากฝากถึงคนที่ชนเรายังไงบ้าง
ก็เข้ามาแสดงความรับผิดชอบหน่อยนะครับ ว่ามามาคุยกันก่อนว่า ทำไมถึงทำอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะดูสภาพร่างกายตัวเองว่า จะทำงานไหวไหมนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะตำรวจรอสอบสวนเพิ่มเติมทางผู้เสียหายถึงเรื่องอาการบาดเจ็บนะคะแล้วก็ถ้าคนขับยังไม่เข้ามาพบตำรวจแน่นอนหมายเรียกต้องไปนะคะหลักฐานค่อนข้างชัดเจนเลยแบบนี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ